สวัสดีครับ ผมเซลแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมกับรถ Suzuki Ertiga GX สีเทานะครับ เดี๋ยวคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับผม สำหรับ Suzuki Ertiga คันนี้นะครับ ก็เป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากภายนอกกันเลยนะครับ ภายนอกคันนี้ก็มีติดชุดคิ้วกันสาดแท้นะครับ พร้อมกับฟิล์ม Vox Ceramic นะครับ ตัวชุดคิ้วกันสาดเนี่ยก็จะเป็นกันสาดของแท้ศูนย์เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็มีด้านข้างเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสว่างก็จะแตกต่างกันตามในคลิปเลยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะติดตั้งชุดสครับเพจแท้นะครับ หรือว่าเป็นชุดคิ้วบันไดนะครับ อันนี้เราก็จะติดตั้งให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นชุดผ้ายางแท้เข้ารูปนะครับ อันนี้ก็จะหุ้มให้กับลูกค้าทั้งเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นชุดเบาะหนังนะครับ เป็นสีดำด้ายแดงนะครับ สียอดฮิตเลย อันนี้ก็จะหุ้มให้กับลูกค้าทั้งสามแถวนะครับ พร้อมกับตรงที่ด้านข้างประตูนะครับ เราก็จะหุ้มให้กับลูกค้าด้วยครับ และของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นถาดท้ายแท้ศูนย์นะครับ อันนี้ก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้า ก็สำหรับเจ้า Suzuki Ertiga คันนี้นะครับ ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยสำหรับใครอยากได้รถรุ่นไหนตกแต่งแบบไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเซลแบ็กได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ